ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอเพื่อชดเชยนะครับสำหรับตัวหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ที่ลงไปนะครับพอดีมีปัญหาเกี่ยวกับตัวหน้าจอนะครับก็ขอมาอัดเพิ่มเติมแล้วกันเนาะก่อนจะไปเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิมนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยนะครับตัวแรกครับตัว BIOTEC นะครับตัว BIOTEC เนี่ยแนวรับนะครับให้ไว้ที่ 1.13 Stop Loss 1.04 แนวต้าน 1.32 สำหรับตัว BIOTEC นะครับก็มองว่ามีโอกาสที่จะขยับไปต่อเนื่องจาก volume เนาะอันนี้ก็เป็นทรงเดิมแหละที่มาร์คบอกไว้นะครับ โอเค ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว BLA นั่นเองสำหรับตัว BLA นะครับแนวรับให้ไว้ที่ 34.5 นะ Stop Loss 32.75 แนวต้าน 40 บาทสำหรับคนที่ชื่นชอบกลุ่มประกันตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะ volume มาคงที่แหละ volume ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าตัว RSI ตอนนี้เชิดถือว่าน่าสนใจครับน่าจะไปต่อได้ไม่ยาก ตัวต่อมา CKP เป็นตัวที่อยู่ในกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างที่บอกไว้แนวรับ 5.15 ครับ Stop Loss 4.90 แนวต้าน 5.75 CKP เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ อยู่ในกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่างที่บอกแต่ volume ในการเทรดค่อนข้างน้อยนะครับใครจะถือค่อนข้างต้องทำใจแต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วเนาะดังนั้น อาจจะวิ่งไปในโซน 5.3 5.4 ตรงนี้อาจจะขึ้นไปต่อได้นะดังนั้นใครที่อยากจะรับในโซนนี้ก็ลองได้แต่มาขอรับในโซน 5.15 แทนแล้วกันเนาะ RSI ตอนนี้อยู่ในแท่นกลางนะครับประมาณ 50 กว่าๆเกือบ 60 ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานนั่นเองโอเค ไปต่อเลยครับตัวต่อมา SEAOIL ครับSEAOIL แนวรับ 4.22 Stop Loss 3.94 แนวต้าน 4.98 เราต้องมาดูแหละครับว่าตัว SEAOIL เนี่ยมีสต็อกการสต็อกน้ำมันเยอะไหมถ้าสต็อกน้ำมันเยอะอันนี้เจ็บนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันก่อนนั้นเนี่ยแพงเนาะแต่ถ้าสต็อกไม่เยอะแล้วรับมาใหม่อันนี้จะได้ราคาที่ถูกลงนั่นเองดังนั้นต้องติดตามนะครับ RSI ตอนนี้อยู่ในโซน 56 นะครับก็ถือว่ากลางๆแต่ที่น่าสนใจคือ MACD นะครับถ้า MACD มีแบบทรงแบบนี้มีโอกาสที่จะเชิดขึ้นไปต่อได้นะดังนั้นติดตามเลยนะครับสำหรับตัว SEAOIL ครับตัวต่อมา KCC นะครับตัว KCC เนี่ยแนวรับ 10.3 ครับ Stop Loss 9.2 แนวต้าน 12.9 นั่นเองยังเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือ น่าจะเป็น RSI เนี่ยทะลุ 70 แล้วอันนี้แหละที่น่าจะ ต้องกังวลนิดนึงกับตัวนี้นะครับแต่ว่าราคาตอนนี้ดีแล้วก็ breakout ขึ้นค่อนข้างสวยนะครับมายืนในกรอบบน โอ้โห แล้วก็ all time high เลย ทีเนี้ยเราไม่เจอแนวต้านและมันน่าจะไปต่อแหละ จิตวิทยาก็โซน 13 บาทนะครับสำหรับตัว KCC แต่ถ้าย่อไปรอรับในโซนล่างครับโซนล่างเลยนะ ก็น่าสนใจมากกว่านะ ต้องติดตามนะครับ ตัวต่อไป PTL นั่นเอง ตัว PTL แนวรับ 25.25 ครับ Stop Loss ใช้ 22.25 แนวต้าน 30.5 สำหรับ PTL เนี่ยก็เนื่องจากตัวพลาสติกนะอย่างที่บอกไปว่าราคามันยังสูงอยู่นะครับยังปรับตัวลงไม่ได้ แล้วก็หาทางลงยังไม่เจอนะดังนั้นก็ทรงแบบนี้ภาพแบบนี้ก็ค่อยๆเล่น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะเกี่ยวกับตัวต้นทุนนะแต่ตัวหุ้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ บริษัทยังดีอยู่นะครับสำหรับตัว PTL นั่นเอง โอเค ลุยต่อได้เลย ตัวต่อมาตัว POS นะครับ PROS นั่นเอง แนวรับ 22.4 ไม่ใช่ 22.4 2.24 Stop Loss ใช้ 2.08 แนวต้าน 2.64 ตัวนี้ถ้ามอง R ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดคัดง่าย ตัดไม่ยากแล้วก็volume peak เหลือเกิน คิดว่าน่าจะขยับไปต่อนะ ดังนั้นภาพนี้ถือว่าพร้อมที่จะลุย RSI เกิน 70 ก็เป็นไม่ใช่เป็นโอกาส ก็ต้องบอกว่า เป็นจุดในการไล่ราคานะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่มาอยากให้ดูมูลค่ากำไรของเขาเนี่ยที่ทำได้เนี่ยตอนนี้จากเคยกำไรติดลบลงมาเรื่อยๆ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องติดตามนะว่าการเบรกแท่งนี้เพื่อนๆพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับเขาหรือเปล่า ถ้าไม่พร้อมก็อย่าไปลุย แต่ถ้าพร้อมก็ลุยได้นะครับสำหรับตัว PROS นั่นเองเนาะโอเค ตัวต่อมา DDD นะครับ 3D นั่นเอง ตัวนี้แนวรับ 17.2 ครับ Stop Loss ใช้ 16.5 แนวต้าน 18.6 อุ้ยตัวนี้กลับมาบ่เหมือนจะกลับมาแต่ว่ามันจ่อต้านเดิมที่เคยทำไว้อะถ้าพักฐานแล้วทะลุโซน 17.6 ไปได้ แบบนี้โคตรสวยนะครับ ควรมีของไว้ในครอบครอง RSI ตอนนี้เตรียมเชิดทะลุเส้นมาตรฐานแล้ว แล้วก็โอ้ Q2 ติดลบเหรอเนี่ยเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยต้องไปดูแล้วนะว่าติดลบเกิดจากอะไรนะครับในของบริษัทเนาะไม่งั้นมันมีหวาดเสียวว่ะช่วงเนี้ยนะดังนั้นต้องติดตามนะครับ โอเค ดังนั้นก็ลุย ตัวต่อมา ICN ตัวนี้แนวรับ 4.10 ครับ Stop Loss ใช้ 3.68 แนวต้าน 4.72 อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะตอนนี้เป็น bullish engulfing แล้ว คิดว่าน่าจะขยับตัวขึ้นไปยืนในแนวต้านได้ไม่ยากนะ โอ้โห RSI เชิดแรงเวอร์อ่ะแบบนี้ก็ถือว่าลองดูนะ อาจจะเป็นต้นเทรนได้ในการเก็บของของพวกเราเนาะเพราะตอนนี้มันย่อลงมาได้ไกลแล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่จะกลับขึ้นไปยืนในโซนเดิมได้นั่นเองนะครับ โอเค ตัวต่อมา TU นะครับ TU แนวรับ 17.4 ตรงกรอบนี้เลย Stop Loss ใช้ 16.8 แนวต้าน 19.2 สำหรับตัว TU เนี่ย 17.9 เนี่ยเป็นจุด test นะครับ ที่จะผ่านได้ไหมไม่รู้ แต่ว่าเคยผ่านแล้วย่อมาแล้วเนาะดังนั้นก็ต้องติดตามแหละว่า ทรงของ TU เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้อาเซียนกลับมาแล้วใช่ไหมตัว TU เนี่ยมาร์กว่าตามว่ะเอาจริงตามแน่ๆนะครับในทรงนี้เนาะดังนั้นภาพนี้ก็คิดว่าน่าจะลุยต่อได้ไม่ยากนะครับ RSI ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับพร้อมที่จะลุยได้เลย โอเค ครบถ้วนกระบวนการนะครับก็ตามเดิมเนาะมี BIOTEC BLA CKP SEAOIL นะครับ ICN แล้วก็ TU ที่มาจะติดตามนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามกันไปเรื่อยๆนะมาก็พยายามจะโพสต์คลิปเดี๋ยวจะหาคลิปใหม่ๆมาเพิ่มเติมเสริมความรู้เสริม เครื่องมือให้กับเพื่อนๆนะครับในการเทรดหุ้นอย่างมีคุณภาพนั่นเองโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ